ยินดีต้อนรับสู่ Trading Cars แหล่งรวมรีวิวรถยนต์เชิงลึกของคุณวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi XFORCE HEV รถ SUV ไฮบริดที่ผสานประสิทธิภาพเทคโนโลยีและความอเนกประสงค์เข้าไว้ด้วยกันรุ่นนี้เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นของ มิตซูบิชิ ในการขับเคลื่อนที่ยั่งยืนพร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจและฟีเจอร์ล้ำสมัย สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi XFORCE HEV ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดขั้นสูงที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินประหยัดน้ำมันและมอเตอร์ไอไฟฟ้าระบบนี้ช่วยเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิงขับขี่ได้นุ่มนวลและลดการปล่อยมลพิษระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะสามารถปรับเปลี่ยนระหว่างโหมดไฟฟ้าและไฮบริดโดยอัตโนมัติเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับช่วยกักเก็บพลังงานระหว่างการชะลอความเร็วทำให้การประหยัดพลังงานดีขึ้น เอส ยู วี คันนี้ออกแบบมาเพื่อให้ขับขี่ได้อย่างสมดุลเหมาะทั้งการเดินทางในเมืองและการเดินทางไกล ภายนอกของ XFORCE HEV มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ มิตซูบิชิ ช่วยให้รถดูโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวเฉียบและตัวถังที่มีเส้นสายสปอร์ตช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ส่งผลให้สมรรถนะและความประหยัดเชื้อเพลิงดีขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์สวยและท่วงท่าที่ดูแข็งแกร่งช่วยเพิ่มความพรีเมียมขณะที่ความสูงใต้ท้องรถช่วยให้สามารถขับขี่บนเส้นทางที่หลากหลายได้ดีด้านท้ายของรถก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดและกันชนดีไซน์ล้ำที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูโมเดิร์นยิ่งขึ้น นอ ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi XFORCE HEV กว้างขวางและเพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยวัสดุคุณภาพสูงและการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ช่วยให้ห้องโดยสารมีบรรยากาศที่หรูหราแผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ขณะที่หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อระบบเสียงพรีเมียมให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ตลอดการเดินทางระบบไฟสร้างบรรยากาศและวัสดุสัมผัสนุ่ม ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสาร มิตซูบิชิติดตั้งระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ทันสมัยให้กับ XFORCE HEV ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนและระบบเตือนมุมอับสายตานอกจากนี้ยังมีกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้มองเห็นสิ่งรอบข้างได้อย่างครบถ้วนทำให้การจอดรถและการขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้โดยสารทุกคนนอกจากนี้มิตซูบิชิยังพัฒนาเทคโนโลยีจัดการแบตเตอรี่ไฮบริดเพื่อให้ใช้งานได้ ยาวนานและมีประสิทธิภาพ ในด้านสมรรถนะ XFORCE HEV ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีระบบไฮบริดให้แรงบิดทันทีทำให้การเร่งความเร็วนุ่มนวลขณะที่ระบบกันสะเทือนไฟฟ้าควบคุมอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสบายและการควบคุมการขับขี่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีในบางรุ่นช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นคงในทุกสภาพถนนนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลายให้ผู้ขับสามารถปรับแต่งการขับขี่ได้ตามต้องการไม่ว่าจะเน้นความประหยัดหรือความเร้าใจ ความประหยัดน้ำมันเป็นจุดเด่นของ สองพันยี่สิบห้า เอ็กซ์ฟอร์ซ เอช อี วี ระบบไฮบริดช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมากทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะของรถช่วยให้พลังงานถูกใช้ได้อย่างมีประสิทธิ